สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปสแกน PDF ผ่านมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS โดยที่เราไม่ต้องผ่านเครื่องสแกนเลยนะครับ แอปชื่อว่า Microsoft Office Lens PDF Scanner นะครับ ก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ มีแค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถถ่ายไฟล์เอกสารเป็น PDF ได้แล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับ Office Lens เป็นเครื่องสแกนแบบพกพานะครับ สแกนเอกสารหรือว่าภาพไว้บอร์ดนามบัตรได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนิดหนึ่ง อันนี้ให้เพื่อนๆติดตั้งก่อนนะครับ แล้วก็มันจะมีขั้นตอนให้เรายินยอมเปิดไฟล์นู่นนั่นนี่นะครับ ก็เลือกตกลงไปเลยนะครับ เปิดแอปขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีไว้บอร์ด เอกสาร นามบัตรนะครับ รูปถ่าย อันนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนฟีดเป็นกล้องหน้าได้ด้วย ด้านบนก็จะเป็นแฟลชนะครับ จะเปิดแฟลชก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้ แล้วก็จะมุมขวาก็เนี่ยมันจะมีเสียงชัตเตอร์ไฟล์ของฉัน อันนี้ที่ผมถ่ายก่อนหน้านี้ก็จะเป็นไฟล์ PDF ไปแล้ว นี่เปิดในมี่ PDF นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมถ่ายแค่ 2 แผ่น เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานนะครับ มันจะมีการตั้งค่านิดหนึ่งนะครับว่าเนี่ยบัญชีส่วนตัวถ้าเรา add เข้าไปก็ได้หรือไม่ add ก็ได้นะครับ ขั้นตอนในการใช้งานนะครับ ให้เราเลือกถ้าเราเป็นเอกสารนะครับ ต้องการจะส่งงานนะครับ เพียงแค่เราตั้งกล้องแล้วก็ทำการถ่ายลงไปกด1ครั้งนะครับ รอสักพักหนึ่งมาแล้ว ถ้าเราต้องการเพิ่มเป็น2หน้าหรือ3หน้านะครับ เรามีเอกสารทั้งหมด4หน้าหรือว่า5หน้า เราก็กดเพิ่มใหม่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นเลข1ก็คือไฟล์ที่1เดี๋ยวถ่ายรูปที่2อันนี้ได้2ภาพแล้วนะครับ รูปที่3โอเค เอาเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับ เช่นเรามีทั้งหมด4เอกสารนะครับ พอเราถ่ายเสร็จแล้วมันจะมีขึ้นปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ ขึ้น4ไฟล์ให้เรากดลูกศรลงไปเลยนะครับ แล้วแท็บเมนูด้านบนเราสามารถกลับภาพตัดภาพหรือว่าเพิ่มตัวอักษรก็ได้นะครับ ในตัวเอกสารของเรา แต่ถ้าเราไม่เพิ่มอะไรก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนี่นะครับ ซึ่งหน้านี้ก็จะเป็นตัวชี้ไปว่าเราจะบันทึกที่ไหนนะครับ ถ้าเก็บในข้อมูลโทรศัพท์มันก็จะชี้ไปที่ Document Office Lens ก็ไปเปิดที่โฟลเดอร์นี้ได้เลยนะครับ เราก็ถ้าเสร็จสิ้นเราก็บันทึกไปนะครับ มาแล้ว ก็จะมีวันที่บอก20 2020 07 13 08 7 นาทีนะครับวันนี้วันที่ 13 เราก็เปิดไป อันนี้ก็จะถามว่าเปิดด้วยโปรแกรมอะไรนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นจาก Drive ก็ได้หรือว่ามี PDF ก็ได้นะครับเห็นไหมครับ ได้ทั้งหมด 4 หน้าแล้ว เพียงเท่านี้เราก็สามารถส่งงานได้รวดเร็วแล้ว โดยที่เราไม่ต้องผ่านเครื่องสแกนเลยนะครับ เพียงแค่เราตั้งเอกสารให้ตรงแล้วก็ถ่ายลงไปนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้การแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับ Microsoft Lens เครื่องสแกนพกพาผ่านมือถือไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับ โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ